สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเชน ฟาด ท่านนั่งหัวเราะริมทะเลหมอพยาบาลเหนื่อยจะตายแล้ววอนเห็นใจกันบ้าง ซึ่งล่าสุดนักแสดงหนุ่มเชนณัฐวัฒน์เปล่งศิริวัฒน์ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่มีความเห็นในห้องประชุมคัดค้านฉีดไฟเซอร์เข็มที่สามให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าหลุดออกมาด้วยการโพสต์ข้อความภาพ แฮชแท็ก ขอไฟเซอร์ให้หมอพร้อมระบุข้อความใต้ภาพด้วยว่าขอร้องเถอะครับพวกท่านท่านทั้งหลายรู้สึกสงสารและเห็นใจคนไทยด้วยกันบ้างโดยเฉพาะแพทย์และพยาบาลทุกคนขอให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับวัคซีนที่ช่วยเขาได้จริงๆด้วยเถอะครับแค่นี้พวกเขาก็เหนื่อยจะตายกันอยู่แล้วในขณะที่พวกท่านท่านยังมีเวลามานั่งหัวเราะกันผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ริมทะเลหรอกผมขอเป็นอีกกำลังใจเล็กๆให้คุณหมอและคุณพยาบาลทุกท่านนะครับแต่บางคนที่มีคำขึ้นต้นว่าหมอก็ไม่ควรถูกเรียกว่าหมอแต่ควรถูกเรียกว่าจุดๆๆมากกว่า แฮชแท็ก ผมรักประเทศไทยซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยพี่เชนคนจริงมาแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักคุณเชนไม่เสียแรงที่ติดตามจะติดตามผลงานตลอดไปรวมไปถึงน้องแพรด้วยนะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะคุณเชนตอนนี้ทุกคนเหนื่อยและล้ามากค่ะแต่ก็ยังสู้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ